จริงๆแล้วบางคนบอกเอ๊ะทำไมท่านนายกไม่ลงมาเป็นหัวหน้าเองกลัว อนาคตหรือเปล่าว่าถ้าโดนยุบพรรคนายกจะโดนไปกับเขาด้วย
ก็ภาวะนี้นะฮะ
อืม
ภาวะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นภาวะกรณีพิเศษ บ้านเมืองก็พิเศษ
<chuckles> ครับ อืม
ฝนฟ้าก็เดี๋ยวนี้ก็วิกฤต
ครับ
ไม่ตกต้องตามฤดูกาลซะแล้ว
<chuckles> อืม
ก็ ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยขณะนี้
ครับ
ยังอยู่ในฝ่าคลื่นลมวิกฤตอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นการมีนายกคนหนึ่งการมีหัวหน้าพรรคคนหนึ่ง
ครับ
มันก็ดีเหมือนกันจะได้แบกช่วยงานกันทำ
อืม อืมแล้วทำไมมันมีกระแสข่าวบอกไปให้ดูตัวหน่อยไปให้เห็นหน้าหน่อยเผื่อจะเป็นช้อยหนึ่งที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
เราเป็นคนทำ
มันต้องขนาดนั้นไหมฮะผมถามจริงในหมู่นักการเมืองด้วยกันเนี่ย
ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเผื่อให้ท่านวิพากษ์วิจารณ์ท่านจะดูคนผิดเยอะแยะไป
<chuckles> อืม
เที่ยวที่แล้วคนก็บ่นกันเพราะท่านดูคนผิด
อืม อืมแสดงว่าถึงท่านทำงานก็ต้องมีคนไปรายงานให้คุณทักษิณทราบอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ต้องมีคนไปเล่าแหละหรือท่านอาจจะถามดักคอก็ได้นะ
อืม อ่า
แต่ไม่ท่านไม่ดักคอ
ครับ อืม
ท่านต้องได้จริงท่านก็เตือนนะ
อืม
แบบนี้ถ้ามันมีนักวิ่งเต้นเยอะๆอย่างนี้ก็
อืม
มันภาพพจน์ผมจะเสีย
อืม
การเมืองมันไม่ได้
ไม่เสียดายเหรอเพราะบางคนเองพอบอกว่าจะหลุดหนี้ก็พยายามจะออกข่าวนะฮะว่าตัวเองยังไงก็ยังอยู่แต่ท่านบอกไม่เสียดายไปก็ได้ไปพักแล้ว
ครับ
อืม
ผมก็ คิดว่าผมควรพักเมื่อ60แล้วตอนอายุ60 แล้ว
อ่า แต่เกษียณ ครับ
ผมเตรียมตัวเตรียมใจเรียบร้อย
อืม
ผมมีสวนมีอะไรที่จะไปทำ
ครับ
ผมก็คิดว่าจะไปใช้ชีวิต
อืม
ไปป่าไปวัดไปวาอะไรตามภาษา
ครับ
แต่ว่าเพราะเอิญมันเกิดวิกฤตขึ้นในบ้านเมืองเราก็ในฐานะที่เป็นคนไทย
อืม
พรรคพวกมาให้มาช่วยกันแก้ไขการแก้ไขไม่ใช่อะไรคือมานั่งเฉยๆแล้วก็เรียกร้องกันแค่นั้นเองมารวมกันแสดงความเห็นแค่นั้นเองเอ๊ะมันก็ไม่เหนื่อยยากเพียงแต่ร้อนหน่อยอะไรหน่อยก็
อืม อืม ครับ อืม อืม
ต้องช่วยกัน
ครับ
เมื่อมาช่วยกันเอาอยู่ๆเขา บอกเอาไม่มีตัวก็จะให้ผมมา
อืม
ผมก็ทำได้
อ่า
เพราะสามประเทศนี้มีอยู่36คนที่มาดูงานบริหารของบ้านเมือง
ครับ
ก็เป็นคนสำคัญนะ
อ่า
ผมก็ก็เอา เพื่อครับ
อืม
หลายคนก็มายอผมว่าเอ้ยมันเป็นเกียรติประวัติ
เออใช่ฮะ <chuckles>
เป็นเกียรติประวัติไอ้ผมมันเคยบ้ายศบ้าอะไรมาแล้ว
อืม
เคยอยากได้เป็นพลอยากได้พลเอกมันไม่ได้ได้แค่พลโทครับ
เออ พลโท อ่า
ก็อ้าวกลับมาตรงนี้เป็นรัฐมนตรีเขาบอกดีกว่าพลเอกอีกเอ้า
อืม
จะมันจะสำคัญกว่าเป็นหน้าเป็นตาของ
อืม
ลูกหลาน
วงตระกูล
นะครับก็อ้าวก็ทำแต่มาแล้วเราก็ต้องทำให้จริงๆให้มันดี
อืม ครับ
เมื่อมาอยู่แต่ไม่เป็นแล้วนี่
อืม
พอละจบหลักสูตรก็ถ้าจะเห็นว่ามีใครเขาทำ
อืม <chuckles> อืม
คนหนุ่มๆดีขึ้นมาอย่างคุณชัชชาติอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าเขามายังหนุ่มยังเขี้ยวข้องนะ
ท่านรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่ง อืม
ก็ดีก็มาช่วยกันทำผมก็นิยมครับ
อืม ครับ
ครับก็ก็ดี จะได้ช่วยบ้านเมืองเราจะได้มีรถไฟความเร็วสูง
อืมความเร็วสูงสักที
ความเร็วต่ำแล้วก็นั่งสบายชึกชักชึกชักก็ดีไปเที่ยวน้ำตกไซโยกก็ไม่ตกรางอะไรเงี้ย
เออ เออ <chuckles> เออ
ไม่อันตรายเหมือนกับเป็นเรื่องดีแล้วก็ทุกอย่างถ้าเผื่อ
อืม
ไม่เอาอะไรกันมากนัก
ครับ อืม
ไม่ทำว่าให้เงินทองงบประมาณเสียหายไปมากนักมันก็จะได้ของดีของมากขึ้นถนนยาวขึ้นของดีขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
พวกประชาชนก็สบายเมื่อค้าขายสบายเงินทองเหลือก็เข้าวัดเข้าวา
อืม
มีสมัยท่านทักษิณนั้นทอดกฐินแต่ละวัดวัดเล็กๆยังได้เป็นล้าน
เออ อืม
เดี๋ยวนี้ยากครับจะเอาสัก200,000ยังยาก
อืมถ้าบอกตอนนั้นเศรษฐกิจดีใช่ไหมฮะกำลังจะเปรียบเทียบ
เศรษฐกิจดีคนทำบุญฮะเราดูต้องดูที่วัดฮะ
อืมอืมอืม ครับ
ดูที่วัดดูที่อะไรเนี่ยครับคนอยากทำบุญอยู่แล้วโดยสัญชาตญาณ
อืม ครับ อืม
กลัวตายไปแล้วตกนรก
<chuckles>
ทำบุญไว้เยอะ
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้พอแล้วถ้าฟังตอนนี้
ๆผมฮะ
เออ
พร้อมที่จะอะไรที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองครับไม่ใช่ว่า
อืม ถ้าให้ไปอยู่กระทรวงอื่นล่ะจริงๆแล้ว
ได้เหมือนกัน
อืม
ก็ผมบอกไงฮะ <coughs> ในพรรคให้ผมทำงานอะไรในเมื่อผม
อืม
ตั้งใจว่าจะช่วยทำงานอีกสักระยะหนึ่งอาจสักปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ไม่ให้ผมทำงานผมก็จะทำให้
อืม
แล้วทำให้อย่างเต็มที่ด้วยเพราะผมมีกำหนดในใจผมว่าทำได้อีกสักระยะหนึ่งแค่นี้
ครับ อืมฮะ
ผมก็จะทำให้เต็มที่
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเขาบอกว่า <laughs> ตรงนี้มีคนใช้ได้
อ่า อืม
เขาจะมานั่นคือเขาเห็นว่าเราเหมาะสมมาตรงนั้นตรงนี้ถ้าเขาเหมาะสมว่าให้ไป
ครับ
พอละ
อ่าอ่า
ผมก็ขนาดนี้ก็ควรจะพอ
ต้องหยุด อืม
ครับก็พอแล้ว
ไม่ใช่เป็นเพราะหมดเวลาโควต้าเสื้อแดง
ไม่มีปัญหาเสื้อแดงมันยังยืนยาวอยู่ถ้าตราบใดยังมีความไม่ยุติธรรมความไม่เสมอภาค
อืม ครับ อืม
ความไม่มีเสรีภาพ
ครับ
ไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม
คนเสพติดประชาธิปไตยแล้ว
อืม
ถ้าเผื่อไม่มีพวกเหล่านี้เสื้อแดงก็ยังมีอยู่
อืม
แต่ถ้าเผื่อพวกนี้เป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่เป็นอะไรเมื่อไหร่เสื้อแดงจะหายไปครับ
อืม
เหลือแต่ชุมนุมกันกิ่ง กลุ่มย่อยๆ
ครับ
ระลึกความหลังว่าพวกเรามีการตายไปนะถูกเขาข่มเหงนะเนี่ยความไม่เป็นธรรมแล้วมันเกิดอย่างนี้นะไปสู้แล้วมันตายนะ
อืม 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 ครับ
ไอ้คนที่หวงอำนาจแค่นี้จะมาเอารัดเอาเปรียบไม่มาตามกติกา
อืม ครับ
มันล่อตายนะอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นที่ พูดคุยกันแค่นั้นแต่ถ้าตราบใด
เออ ครับ
ยังไม่มีสิทธิเสรีภาพไม่มีประชาธิปไตยมันจะมีกลุ่มเสื้อแดงอยู่แล้วละครับตอนนี้ครับ
อืม ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแกนนำไปอะไรแล้วต้องมาเอาตำแหน่งเพราะกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นก็คือ
ครับ
<coughs> หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันหน่อยเสื้อแดงเพราะถ้าคุณจตุพรมาบางคนที่เคยเป็นอาจจะต้องถอยออกไปก่อนเปิดทางบ้านเลขที่111ถึงเวลาบ้านเลขที่ 111หรือยังฮะ
ได้ใช่ มีคนดี
อืม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็ถึงแล้วคนที่มีคนดีมีฝีมือบ้านเลขที่111 เสียดายบุคลากรเหล่านี้
อืม ครับ
ไปถูกอำนาจที่ไม่เป็นธรรมไปเบรกเขา5
อืม ตัดสิทธิ์ ครับ
ปี
อืม
ไปฆ่าเขาตาย5 ปี
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของประชาธิปไตยเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องเนี่ยความชะงักงันของประชาธิปไตยความชะงักงันของบ้านเมืองเขายังมีฝีมืออีกหลายคนเลยครับคนดีๆของพรรคไทยรักไทยและขณะนี้
อืม อืม ครับ อืม
ก็คือเพื่อไทย
อืม
หลายคนครับจะเอ่ยชื่อ
อืม
ก็เห็นกันชัดๆนะครับ
เหมาะจะมาเป็นแล้ว
เดี๋ยวพูดไม่หมด เดี๋ยวคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเดี๋ยวบอก
<laughs> น้อยใจอีก
พี่ชัดไม่รัก
เออ เออ
รักไม่เท่ากันเอง
อืม อย่างที่มีกระแสข่าวคุณพงเทพเทพกาญจนาคุณโภคินพลกุลอะไรต่างๆถึงเวลาเป็นรัฐมนตรีแล้วยังฮะ
ครับ
เขาถึงเวลาเป็นเขาเป็นมาอยู่แล้วแต่ว่ากระแสข่าวคือเขาอาจจะ
เขาเคยเป็นมาแล้วเขาเคย
comeback กลับมา
ครับแน่นอนพวกนี้เป็นได้ทันที
อ่า อืม
นะครับถ้าเป็นได้ทันทีถ้าเกิดเขาจะมาพร้อม
ครับ
เขาก็ผมเชื่อเขาพร้อม
เออ
คุณจตุรนต์เอ่ยคุณภูมิธรรม
อืม ครับ
นี่พวกนี้มาได้ทั้งนั้นครับ
อ่าอ่า เออ นี่แหละฮะท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่ในพรรค
ครับ
เวลามันเกิดปรากฏการณ์ก็คืออย่างท่านเองก็บอก111เหมาะแล้วที่จะกลับมาทำงานตรงนี้
ครับ
คนเก่าๆที่เป็นสส
ครับ
เขาจะไปอยู่ตรงไหนฮะมันก็เลยเกิดกระแสว่าสสบางกลุ่มพยายามจะกันบ้านเลขที่111ไม่ให้เข้ามาตรงนี้
ก็ว่ากันไปนะฮะ
มันจริงๆมีไหมฮะจริงๆอะ มีไหมฮะสสบางคนโอ้โหอึดอัดกับบ้านเลขที่111ที่กำลังจะเข้ามามีบทบาท
มันอาจจะมีอนาคตว่าไอ้บ้านเลขที่111เนี่ยกลับมาแล้วไม่มีที่ลงแล้วเพราะถูกแย่งตำแหน่งสสไป
อ่า เออ ครับ อ่า อ๋อ
เนี่ยจะมาลงซ้อนกันก็ไม่ได้
เออเออ
แล้วถ้าไม่ได้ลงเนี่ยนี่คือเป็นกลหมากกลทางการเมือง
อืม อืม
ที่มันวางเอาไว้ให้มัน
อ๋อให้มีปัญหาเออ
การเมือง มันมีปัญหาซึ่งไม่ควรนะครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรซ้อนกันเดี๋ยวพรรคจะตัดสินให้ว่าใครควรจะลงอีกคนหนึ่งถึงไม่ลงจะเป็นอะไรก็
อืม อืม
งานการเมืองมันเยอะก็แบ่งกันไป ครับเขาเดี๋ยวนี้ผมรู้เรื่องการเมืองแล้วนะ
อืม <laughs> เออ
แบ่งได้
เออ
คุณ คุณไม่ได้ลงเดี๋ยวให้คุณมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
อืม เออ
คุณไม่ได้ลงมาช่วยงานด้านนี้มาอยู่
อืม กระทรวงต่าง
กระทรวงมาอยู่ทำบอร์ด
ๆครับ
ต่างๆมาช่วยกันบริหาร
อืม
มีเงินเดือนมีเบี้ยประชุม
อืม
ได้เหมือนกัน
อืม
มันยังมีตำแหน่งการเมืองอีกเยอะเป็นที่ปรึกษาก็มีเงินเดือน
ครับอืม
ก็ เดี๋ยวมันลงตัวของมันเองครับ
อืมยังมีเอกภาพดี
มันลงตัวของมันเอง ครับ
ยังมีเอกภาพดีใช่ไหมในพรรคตอนนี้
ผมเชื่อว่าดีครับผมเชื่อว่าดีเพราะว่าผมดูแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ มันอยู่ที่ความละโมบโลภมาก
อืม อืม
มันไม่เหมือน พรรคอื่น
อืม
ไม่เดี๋ยวจะไปว่าเขาว่าเขาละโมบโลภมากไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
การเมืองมันเรื่องของผลประโยชน์ใครๆเข้ามาการเมืองเพื่อประโยชน์
อืม
แต่จะประโยชน์แบบไหน
อืม
ประโยชน์รูปเงินทองหรือประโยชน์เพื่อความมีเสรีภาพ
อ่า
ประโยชน์ในด้านที่ว่าเราจะขอเท่าเทียมคุณเอาเงินไปใช้คนเดียวเงินของกงสี
อืม อืม
คุณจะไอ้พี่โตคนโตเอาไปใช้คนเดียวหมดไอ้น้องอดอย่างนี้มันไม่ได้
อืม
เราเข้ามาเพื่อมาเฉลี่ย อย่างนี้มันประโยชน์ทั้งนั้นนะฮะแต่ว่ามาในรูปแบบไหน
อืม อืมคือท่านก็ยอมรับว่าการเมืองมันมีผลประโยชน์อยู่แล้วแหละถูกไหมฮะปฏิเสธมันไม่ได้
ครับ ครับ พรรคเราก็
อืมมันก็ต้องมีคนแบบเนี้ยอ่า
รู้กฎเกณฑ์ต้องมีฮะก็หวังจะมาเอาประโยชน์ไม่ให้ตัวเองก็ไปให้พวกที่บ้านประชาชนที่บ้าน
อ่าก็ต้องพูดตรงมี อ่า อ่าอ่า
ให้มีสะพานใช้ถนนใช้
อ๋อ
อะไร
มันประโยชน์รูปแบบไหนอ่า
มาห้าครับมีอาวัดนี้ให้มี <laughs> มันไม่มีหลายรูปแบบครับแล้วก็
<laughs> นี่พูดนี่อยู่กระทรวงคมนาคมมีมาขออย่างนี้เลยเหรอฮะเอาถนนให้วัดนู้นวัดนี้เออ
ขอ ของประชาชนผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
เออ เออ
ยังกับโลกพระจันทร์เนี่ย
เออ
ไม่เดินไม่ไหวมาฉะผมที่นี่
เออ
พี่ทำไม ปล่อยอย่างนี้ล่ะ
อืม อืม
ก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็ผมไปดูหน่อยดิไปดูหน่อยเอาจับผมไปดู
อ่า เออ เออ
ไปพาผมไปนั่งรถถกแต่แสกผมก็หิ้วอธิบดีกลางหลวงชนบทหัวหน้าเขตรอบแขวงมาดูที่มันจริงไหมไปดูจริงฮะทำไงเอาซ่อมเขาให้ก่อน
เออ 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 อืม
ซ่อมให้ปูวิ่งได้ก่อน
เออ คือผลประโยชน์อย่างนี้มันไม่ได้หมายความว่าผลประโยชน์ทุจริตถูกไหมฮะมันผลประโยชน์เพื่อกลับไปพัฒนาพื้นที่เขา
อย่างเงี้ย ครับ
ถูกไหมฮะเออ
ครับให้มันเท่าเทียมกัน
อืม
ที่อื่นเขามีถนนเรียบเรียบแจ๋วแจ๋วที่บุรีรัมย์เนี่ยคุณเอ้ยถนนยังกับสนามบินเรียบกว่าสนามบินอีก
อืม อ่าอ่า เออ เออ
แต่ประจังหวัดผมนี่มันแย่เหลือเกินทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเฉลี่ยมาทำที่บ้านผมบ้างดิให้มันอย่างนี้
อืม อืม ฮะถ้าอย่างนั้นมีเอกภาพที่เขาประเมินว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะพังอย่างดรวีรพงษ์รามังกูล จำนำข้าว ท่านเป็นตำรวจมาก่อนมองอย่างนั้นไหมฮะว่า
มัน
มันจะมีปัญหาถึงขนาดรัฐบาลพัง
<coughs> พวกนี้ พวกจินตนาการร้าย
แต่ก็เป็นที่ปรึกษานายกนะฮะท่านเศรษฐกิจ
จินตนาการร้ายใครจะเป็นใครก็แล้วแต่ประชาธิปไตยไม่ใช่อย่างนี้ครับ
อืม อืม อืม
ผมเลือกรัฐบาลมาให้มาดูแล
อืม
แรงงานถ้าคุณจำนำข้าวแล้วกำหนดราคาแรงงานขั้นต่ำของปริญญาตรี
อ่า อืม
15,000ไม่ต้องพังเหรือไม่ต้องติดคุกเหรอเอ๊ะแต่เผื่ออย่างนี้แล้วใครจะมาบริหารประเทศ
อืม อืมอืม อืม อ๋อคือถ้าจะบอกถ้าสมมุติว่าจะบอกว่าจำนำข้าวมันจะพังถ้ากำหนดนโยบาย15,000คนที่มาทำงานถูกไหมฮะถ้าทั้งประเทศมันก็พังหมดแล้วถูกไหมเออ
มันก็พังเหมือนกันผิดไหม
อืมเออเออ
ผิดอีก คุณเอาแบบนี้ถ้าพฤติกรรมอย่างนี้เป็นความผิดนะ
เออ อืม
ไม่ต้องมีรัฐบาลนะคุณเขียนจดหมายแล้วให้มันเดินกันเอง
อืม เออเพราะจำนำข้าวกับเงินเดือน15,000มันก็เท่าๆกันที่ท่านกำลังจะเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
อืม
ประเทศนี้นะมันอึดอัดอย่างนี้แหละ
อืม
ลองไปดูกฎหมาย
ครับ
อาญาว่าการบุกสนามบินเนี่ยเป็นการกล่าวร้าย
อืม
ก่อการร้ายสากลไหม
อืม
ลองไปดูนะครับดูเมื่อไหร่กฎหมายมันก็ผิดเมื่อนั้น
<laughs> อ่า ไม่แต่บางคนก็จะบอกโอ้เพื่อไทยไม่ฟังที่ปรึกษารัฐมนตรีไม่ฟังที่ปรึกษาท่านนายกบ้างเลยเหรอก็อยู่ร่วมก๊วนกันมาเขาก็อุตส่าห์มาเตือน
ก็ฟังแต่ฟังแล้วผมทำทุกอย่าง
อืม อืม
แบบนี้มันก็ไม่ได้
อืม
ถ้าเผื่อจำนำแล้วพังขาดทุนอะไรต่ออะไรนี่เตือนกันได้บอกจำนำเสร็จแล้วเนี่ยบอกว่าผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม อืม
ผมไม่เชื่อละ
อ่า อืมบรรดาอา
ผมไม่